พอหวังว่า ลำดับภาษาของลุงเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วท่านก็บอกว่าพระเจ้าจงอวยพร จริงๆมันเป็นอย่างนี้ครับท่าน ลุงมีความสามารถรักษาตัวเองได้นั่นเอง โอเคไหม เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็คือรักษาตัวเองได้นั่นเอง ลุงจะมีความมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับในการรักษาตัวเองได้ ยังไม่พอก็ยังพอที่จะรักษาพอที่จะรักษาคนอื่นได้ด้วยเพียงแต่พยายามฟังเสียงลุงมากๆเสียงเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ช่วยให้ระบบประสาททำงานได้อย่างดีเลิศประเสริฐแท้จริงๆครับเสียงฟังให้ดีฟังลึกๆเข้าไว้นะครับโอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ยังไงยังไงลุงก็บอกว่าลุงมีความสามารถรักษาตัวเองได้ ส่วนลุงจะรู้เข้าใจและเข้าถึงสิ่งใด ลุงก็บอกว่าลุงรู้และเข้าใจและเข้าถึงในเรื่องราวที่พระศาสดาของพระศาสนานั้นๆพูดถึงกันเสมอๆคือสิ่งที่สูงสุดที่ พระศาสดานั้นๆได้เอ่ยถึงอ้างถึงและพูดถึงนั่นเองครับผม จบไหมครับ และขณะเดียวกัน มนุษย์ทุกคนมีสิทธิโดยชอบธรรมจะรู้ถึงเข้าใจถึงดังที่พระศาสดาได้เอ่ยอ้างเอาไว้นั่นเองทุกคนครับท่านผมบอกว่ามันมาถึงยุคแล้ว ยุคนี้มันยุค very easy ครับ แต่มันก็ต้องมีลุงหงอกเป็นตัวช่วยเชื่อมต่อหรือไม่หรือไม่นะ แต่ลุงเชื่อมั่นว่าลุงเป็นคนที่เชื่อมต่อตรงนี้ให้กับทุกคนได้รับรู้กับสิ่งนั้น และที่สุดของที่สุดก็มารู้จักตัวเองเป็นที่ตั้งเป็นสรณะ เพราะฉะนั้นเอาตัวเราเป็นหลักนาทีนี้ โอเคไหมครับ ความเชื่อทั้งหมดไม่มีความผิด แต่ใครล่ะครับไปเจอของจริงความจริงในความเชื่อที่ว่านั้นลุงเป็นคนที่เจอของจริงความจริงของความเชื่อที่มนุษย์เชื่อกันมาหลายพันปีแล้วลุงไปเจอความจริงของจริงตอนจึงนำมาใช้ผ่านเสียงแน่นอนนะฮะกว่าลุงจะมารู้ตรงนี้ลุงก็ต้องผ่านประสบการณ์ตรงโดยการไม่สบายตัวหรือที่เขาว่ามีโรคภัยไข้เจ็บแต่ลุงบอกว่าลุงปรับตัวอย่างแรงมาก จากน้ำหนักห้าสิบสามกิโลเหลือสี่สิบหก จากสี่สิบหกหน้าวันนั้นวันนั้นคือเดือนสิงหาเดือนปีหกสี่นะวันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่ยี่สิบแปดนะกุมภา หกห้าน้ำหนักตัวลุงตอนนี้มันขึ้นมาห้าสิบสี่จะห้าสิบห้าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่ลุงมีลุงเป็นลุงบอกว่าเต็มร้อยเลยจ้าพร้อมที่จะช่วย everyone in the world from my south three diameter yes okay go จบข่าวครับ